กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพ่อกับซองสานีป่าเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆเมื่อนี้ยังอยู่เทิงเทียงอยู่หากำลังเกี่ยมพร้อม อันนี้คือผ้าสิไปปิดหนา จะสิปิดได้สำใดค่ะแบบว่ามันห่อนแห้งๆเหื่อออกเขาก็ปลดออก บ่ไหว อัน อดทนอดทน ใกล้แล้วแหละ ใกล้ถึงหมองถึงบ่อนแล้วแหละท่านผู้ชมเอ้ย คอยดำเมื่อละนิดละหน่อยไป ดำไปกูเมื่อกูเวน ตอนนี้ก็เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกฝนตกอย่างแห้งเลยตอนนี้น้ำกับบุอึด กากับบุอึด <laughs> สิมีแห้งดำบ่ประมาณนี้แหละ อันนี้กำลังจะเดิน สิลงตะกร้าพอละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิไปตะกร้าเอาไปแล้วสิไปตะกร้าสิไปคนกาลงดำไห้ดำหน้าเนาะ ตอนนี้ ลูกเด้อน้องตาลลูกเด้อ คอยคอเที่ยงเจ้าหมู อีกได้ สิซื้อก็แล้วเอง เซยไปเซยไปก็ดีเองนะบ่ <coughs> พอน้องอะไรยังไม่ได้ขาดเลย เพิ่นคุดแจป้าคุดแจนี่แหละไปคุดแจนั่นแจนั่นคืออัน คือไก่แท้ เมื่อในหน้าให้ใหญ่ให้ยาวท่านผู้ชม ยาวแห้งเลยได้เมื่อนี้ สองไห่ ดำสองไห่ก็พอดีข้ามเลย น้ำภายนอกก็จนเต็ม น้ำหงตามท้องไห่ท้องนา ออกมาก่อนกับแม่น้องอันแก้มบุ๋ม แม่น้องแก้มบุ๋มก็นอนคืนที่สามแล้วท่านผู้ชม เพิ่นมาซอย อืมเสียงเพลงกสิรอดมาจากหน่อยเด้อเพราะว่าเพิ่นก็ดำนาหาหน้าแล้วล่ะ เพิ่นก็เลยนอนเปิดเพลงเพื่อนบ้าน เปิดให้คนดำนาฟัง ป้าแม่น้องแก้มบุ๋มหากระแต่งใส่สุด บรรยากาศ เขาหากระดำพัฒนาเขียวเลยท่านผู้ชมนะ หากระดำได้แปดมือเก้ามือนี่เนาะโอ้ เก้ามือแล้วได้ท่านผู้ชมเอ้ย ดำหน้านี่ ดำหน้าเก้ามือยังไม่ได้ท่องสิแล้ว หน้าข้างๆเพิ่นก็แล้วแล้ว ต้นนี่แหละมีหางต่อท่านผู้ชม หางต่ออยู่เทิงๆต้นจิกไง
ว่าน่าจากลายแต่ตะกะ
นี่เรามากระโบก โอ้
ไปที่พี่น้อง
หากระกาหกสิบบาทบ่พอดำเนาะเคย
ลกก้าได้ป่ะ
บ่พอดำ
ให้เต้นดำนะบ่
ลกกาโลด เฮาก็สิลงดึงกาซอยแม่น้องอันแก้มบุ๋มก็ จักเล็กจักหน่อยเนาะเฮาจังสิได้ไปดำหน้าก็เด้อ ดึงกาซอยเพิ่นกัน ว่าพี่น้ำลายเลย
ลายกับอาเทียมเป่งออกในการเทียมนะเด้ทางมันนี่
ใส่ไม่ใส่
ทางมันต้อง
เป่งใส่ตัวนี้บ่
ฮะ
เป่งใส่ตัวนี้บ่
บ่แล้วก็เป่งลงลุ่มไปเลย เป่งได้ก็แบบ
น้ำตะกร้าก็เต็มอยู่เต็มที่เต็มแดน
น้ำลายมันลกยากเนาะ
แม่นกาปะกาบ่ได้ใหญ่ปานใดฮะ กาน้อยนะท่านผู้ชม แต่ว่ากาตานี่งามดำกับม่วนพอดีเลย ม่วนคือพังเพลงท่านผู้ชมเลย ม่วนคือพังเพลงนี่ค่ะ เสียงเพลงก็หึมหึมอยู่ ลุยจะลุยลุยตอนเช้า เต้นเป่งเลยนะ
เป่งแล้ว เป่งมันบกลงจังน้อยอีกนะ
โอ้
เอามามัดมามัด
จะได้เด้ มามัดบ่
มัดงามแล้วแล้วก็ตีคือหยังนี่ ตีเอามัดก้าแม่น้องแค่บ่มขี่ได้พี่น้อง กะเฮาตัวได้เฮาบ่ได้มัดก็ยังว่ามัดก้าเฮาอยู่ ระวัง
เฮ้ยเต้นมากก็บ่แตกต่างหรอวะ
จัดการ เฮ้อ อิ๊วผู้บ่าวโตมาเลยเฮ้ย
บอกแม่
เอาเหยอะสนี่พี่น้อง
บอกเป็นเราค่ะ
ตั้งใจแล้วเด้อ
เพิ่มมาดำนาซอย แล้วก็จะได้ลายให้
บุกเป็นบุกแล้วเด้อ
แม่น้องแม่น้องแก้มบุ๋มนี่ลบลบลบลงไปดำหน้าให้ใหญ่ซอยเนี่ยจะสะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
เอาอะไรเลย
ไปดำซอยกับเบิดฮอด บ่ได้ร้อย เบิดแต่สิบกว่าบ่จักกะก็ยังบ่ได้ผู้แรกขึ้นมาลกอีกเลย ผู้ดำน่ะมันทั้งพอดำนั้น ก็ได้ตื่นมาตูมเด้อผู้ดำ กะบ่
กล้าก็สิมีแต่หญ้าในจักหน่อยโอ้
กะกลางคืน
ย พอใหญ่จ่อยเล่าอันนั้นนะท่านผู้ชม
เอาฝุ่นขี้งัวมา
แล้วแล้วญาติกล้าบ่งาม แล้วเอาฝุ่นขี้งัวลงมาใส่ จังว่าหญ้าขี้งัวจะมันเต็มกะเลย
ปลาได้ก็มีแต่ขี้งัว
แล้วก็ว่าเราขักแน่แล้วได้ นี่นะพี่นี่จะจะขายอัตกะ
ฝุ่นใส่เลยหญ้าเกิดปะลุงเอ้ย หญ้ารับแดงๆนี่นะลูก
แม่น หญ้าลำแดงๆ
ออกมันจะต้องหาขึ้นไปแล้ว เรามาพบมันอีกแล้ว เบิ่งบ่ข่าวนะ
เสียงเพลงกะ ฮึมฮึมอยู่ บรรยากาศนี่กะอุ้ยเขาก็เสียงเพลงผู้เปิดอีหลอนี่ น้องไอคิวกับอาการก็เริ่มมันดีขึ้นแล้วค่ะผู้ชมเลย ไข้แล้วคิงกับบ่ฮ้อนแล้ว ท้องกับบ่ได้เจ็บแล้วเพิ่นเจ็บท้องบิดนำในกับปานนั้น ก็อันนี้ดานกับปานนั้นโอ้ยน้องไอคิว เป็นพร้อมๆกันจนเพิ่นจ่อยเบิดหนาเพิ่น ก็สงสารหลานอยู่ดอกท่านผู้ชมเลย ทีนี้ก็ขึ้นมาเลือกหงายทางเครื่องอีก เป็นอะไร น้ำลายเพาะไปยาก ลกไปนำเลือกหญ้าไปนำ และคลิปนี้เราก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องสนีป่าในเด้อพบพอกันคลิปต่อไปเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีถ่ายแต่ลำลำกล่าวก็จะเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อ ชะนีก็ได้ยังดำไห้ดำนาประทานแล้วจะเสียในใดเนาะ
ผ้าเบื่อผ้าหน่ายนะพี่น้องยังดำหน้าบ่แล้ว
ฝากติดตามลูกสาวเมียเจือนทุกคนเด้
เมื่อได้ก็ได้
อ ไปละบ๊ายบาย